นกมันมันเคยขึ้นป่าเลือกๆเผาๆนกเราได้ทุ่งมันเล่นไหมเนี่ย
เสร็จแน่อาจารย์โก้เราดูเขา
มันเอาเรามาฆ่าแล้ว
ผมฝึกแล้วนะ ผมฝึก
เออ
2 อาทิตย์เลยนะ
นี่
ผมไม่เส้นสายไฟเลย
นี่ เห็นไหม
เออ
ยัดพุ่มอย่างเดียว
เบิ่งครับพี่น้องเขาครับโอ้ยคักขนาด
ครับครับ
นี่คนละขับครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับเบิ่งครับว่า บิ๊กป้อมครับดาวเรืองที่ขันมาครับเมื่อนี้ครับพี่น้องเขาหุบเขาแล้วเมื่อนี้ครับ เอาสายเมืองมาพิสูจน์สายเขาครับเมื่อนี้ แถวใดอาจารย์ ฮะ
แถวนี้
แถวใดเนี่ย
เกือบหมดผู้ไทย
<laughs> เขารู้ไทยวะโอ้เขาไหม เอาไปลองเบิ้งมันที่ขันให้เบิ้งมื่อนี้ครับ สายไฟอุ้ยพ่อเส้นวะเนี่ย
ห้าเช้าห้าเช้านกเหอะ ก่อนนี้สมัยก่อนเนี่ยสร้างไม้ไผ่
มา มาสายภูเขายังถามหาสายไฟอีก
<laughs>
โอ้ย
ต้องเอาสายไฟมาพร้อม
เอาสายภูเขาเนาะเบิ้งได้ผลป๊าดภูเขา ให้เดินเขาที่ขันบัดเนี่ยก็คนในหูดับเบิดแล้ว เอา
ตัดไม้เผาพระรามเถอะ
ครั้งหนึ่งที่พานกต่อตะเวนบุกหุบเขาเขาว่า
มันข้ามเข้าไล่เทือกเข้าแล้วเนี่ย
ครับเบิ้งครับพี่น้องโอ้อย่างงามครับ
โอ้
7 โมงกว่าแล้วครับน้องบอลหอดหมายพี่น้อง ออกบ้านแต่ตี 1ครับ
ข้ามเท่าเข้าประมาณ100เทือกเข้าได้ไหม
ครับโอ้ ครับ โอ้ครั้งแรกครับพานกขึ้นเขาปะเนี่ยพี่น้อง ที่ขันว่าขันเบิ้งได้พี่น้องผลคันหนึ่งรถเจ้าภาพครับคันนั้น
เข้าตามภาคแล้วเนี่ย
คันนั้นทีมงานเมืองกาญนะพี่น้อง มานี่ครับสายเมืองกับสายป่าปะทะกันมาเนี่ย
ดูใต้ป่าทั้งคันนี่เราใต้เมืองทั้งคันเหมือนกัน
เราสายเมืองทั้งคันนะเขาสายป่าทั้งคัน ปะทะกันมาครับวันนี้ ทีมงานนะ7 คนครับ
บอกอาทิตย์หน้าเจอใต้ทุ่ง
<laughs>
<laughs> นะครับพี่น้อง
ทาดูมันทาเดินดิรถขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไม่ทัน
บรรยากาศ สวยๆครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่เก็บผ่านหุบเขามาไ่ได้พี่น้องรถท้องติดครับ เตี้ยโพดรถ
ในสัญญาแล้วนะ
ขนาดยกขึ้นสูงแล้วได้นะครับ
ว่าก็สิรอดไหมเอาหินห้องครับพี่น้องเอาหินห้องรอมาเอา
ตะเวนก็โพเพเลยแล้วนึกว่าจะเย็นเลยตอนเนี้ย
เพิ่งพระอาทิตย์ขึ้น
เออนึกว่าจะพาทิตย์ตกดินมันจะขึ้น เดี๋ยวต้องมีกัตตะวันนะถ้ากัตตะวันเป็นเรื่อง
เนี่ย
โอ้ไปเอาหินก้อนนี้ออกเนี่ย
เอ๊ะ
เอาหินออกให้เนี่ยหินออกให้เนี่ย
ก็ดินมันแตก
นี่ครับ ก้อนดินนี่ครับพวงอีกแล้วพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง อาจารย์ป่องครับ อาจารย์ป่องครับ อาจารย์ป่องเคลียร์ทาง
กับอาจารย์
หน่วยโยธาด้วย มีหน่วยโยธา
อาจารย์ป้องกับอาจารย์นุก
อาจารย์ป่อง อาจารย์นุกครับ เคลียร์ทางช่วยกันหมดพี่น้อง
ตอนนกไม่ว่าหน่วยโยธาอีกด้วย
<laughs> เรียนบ่อยครับ ต้องมีหน่วยเคลียร์ทางก่อนครับพี่น้อง รถเตี้ยครับ รถเตี้ย เสียเปรียบเพิ่นครับ
มุดหน้ามาใช้ล้อใหญ่โคบินไปเลย
เออ ล้อใหญ่ผมก็มี
<laughs>
แล่นแล่นจังสี่แหล้ว นกมันอยู่จังสี่แหล้วนั่นนี่ ดอนดอนครับ ไม่แล่นไหม อาจารย์ป่องแล่นไหม
ได้กำลังไปก่อน
ครับพี่น้อง
ลุยโจ้ลุยป่าครั้งแรก
รถเสี่ยโจ้ครับ เสี่ยโจ้ที่ข้ามเขาประเทศพม่าแล้วพี่น้องเนี่ย
ต้องข้ามเขาไปเบิ่งสาวพม่ากันครับ
นี่ครับ
กะเหรี่ยง กะเหรี่ยง
งานเบิ่งสาวกะเหรี่ยงเพื่อได้ติดบ้านไปจักคนครับ
นี่เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดสวนครับ
มีที่นอนข้างล่างนี่
เพิ่นเฮ็ดสวน เพิ่นก็ไถเขาครับพี่น้อง ที่ข้ามเขาข้ามไปประเทศพม่าแล้วเนี่ย นี่ครับ กำลังข้ามครับพี่น้อง
เนี่ยมัน
นี่ครับ
มา
นี่ครับ
เขื่อนเลยนะเนี่ย
เนินครับผมนี่เนิน โอ้ ขึ้นบ่ไหว
ถ้าคนอยู่ข้างบนเนี่ย โอ้ มันเอารถแต่งขึ้นมาทางนี้เลยดิวะ
ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ ถึงหมายครับผม ปลาภูเขาครับผม ปลาภูเขาพี่น้องเบิ่งนะผม เห็นไหมครับ ปลาภูเขาครับพี่น้องเบิ่งครับ คักขนาดครับผม โอ้ย
พาแกง
พานกมาบ่รู้ว่านกอีขันบ่ขันครับพี่น้อง นี่ครับ
นี่ใบค้อยนี่เรารถอ่ะ
นี่ครับ สายเมืองครับพี่น้อง
ของเราใช้แดดมันขัน
นี่ครับ สายเมืองครับ อาจารย์โก้ครับนี่
มาให้แดดมันขัน
นี่ สายเมืองครับผม นี่ครับ ปะทะสายป่าครับพี่น้อง สายป่าเพิ่นทุน ทีมงานครับ ทีมงานเมืองกาญครับผม นี่ครับ ทีมงานเมืองกาญครับ ผมพายางเบิ่งครับพี่น้อง ยางเบิ่งเพิ่นจักหน่อยกันครับ ยางเบิ่งเพิ่นจักหน่อยกันครับ นี่ครับ เพิ่นสายป่าครับผม อาจารย์ช้างนะผม สวัสดีครับ อาจารย์ป้องนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ สายป่าของแท้ครับ เสี่ยวิทย์ คือนั่งต้องมองกันเนาะนี่ครับ
ป่าไม่ป่าดูนี่ต้องพกน้ำทีสองขวด
<laughs>
ดูประเทศสายป่า
เบิ่งครับ พวกผมมีแต่พะเนียดสายเมืองครับผม เบิ่งพะเนียดสายป่ามันครับ โอ้ ครับ มีแต่งามๆ พะเนียด
ตอนนี้ติดต่อได้ครับ อาจารย์เค
นี่ครับ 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 พ่อคนดังผู้หนึ่งครับนี่
เคเด็กธรรมกา
บาวันครับผม นี่ครับ นี่ครับ บาวันครับผม นี่ครับ สวัสดีครับ นี่
มาเที่ยวภูเขาหน่อย
ครับ มื้อนี้ครับ มาไกลขนาดพี่น้อง ไกล โอ้โห เล่นแต่สายเมืองครับ มาเจอสายป่าครับ ว่าวันพาเขาใส่บุญละมื้อนี้
ท่านผู้ชมมาแบบเที่ยวบรรยากาศเดินกว้างๆหน่อย
นะครับ
มาหลายต่อหลายคนครับผมเดินได้สะดวกเลย
เบิ่งครับ
เดินนะครับ เดินจิ้มเลย
เบิ่งครับ เบิ่ง
นกป่ากำลังลั่นครับผม
ครับผม
หมายน้องแตกเลย
เอาครับ ลุยครับพี่น้อง นกป่ากำลังหลายครับ เรียบร้อยแล้วครับ บิ๊กป้อม ป้อมจัดให้แล้วครับพี่น้อง หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้ม นี่ครับ บิ๊กป้อมจัดแล้วครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวไปเอาลงครับพี่น้อง มันไม้ตัวหนึ่งแหละ โอ้ย เล่นไปทางเดียวครับ เอา เดี๋ยวไปเอาลงครับพี่น้อง นกหลายขนาด เนาะ แต้มแรกครับผม ดินเอาครับ นี่ เห็นไหมพี่น้องอ่ะ นี่ครับ แต้มแรกบิ๊กป้อมครับผม จัดให้แล้วครับ ผมใส่ค้อนเก่าเนี่ยครับ นกมาหลายครับพี่น้อง มาเข้าต้นนี้หลาย ต้นนี้มาหลายตัวอยู่ครับ เอา รอลุ้นครับพี่น้องบัดนี้ เกี่ยวได้อีกบ่ เดี๋ยวเอาลงครับ เดี๋ยวเอาลง ขากล้องไว้มานำพี่น้องมื้อนี้ครับพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ แซมพะเนียด ชีโรยครับมื้อนี้ครับ แซมพะเนียดครับ บิ๊กป้อมท้ายคนแห้งหลายนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ โอ้ย นกคือขึ้นแข้งเกล็ดกระเทียมแตกแค่บัดนี้ นี่ครับพี่น้อง นี่ แต้มแรกบิ๊กป้อมครับผม แข้งยางงามพี่น้อง หาหม่องปลดไว้ เดี๋ยวผมหาหม่องปลดกันครับ หาหม่องพิงพะเนียดกัน เอานี่ เอานี่ เออ นี่ เอานี่เอาไปนี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ บิ๊กป้อมครับ นี่ครับ บิ๊กป้อมครับนี่ จัดแล้วครับ แต้มสวยๆครับผม หนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ ยางหายครับ ลงมาครับ คู่ต่ำเลยครับพี่น้อง เบิ่งแข้ง คือเห็นแตกๆพี่น้อง บ่แตกครับ แต่ว่าขึ้นสันครับผม ขึ้นสันครับ แข้ง ขึ้นสันนักขนาดครับพี่น้อง เอา ปลดครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน ปลดก่อนพี่น้อง ปลดก่อน เดี๋ยวปลดให้เบิ่งครับอันนี้ เดี๋ยวปลดออกมาค่อยเบิ่งต่อครับว่าเป็นตัวจั่งใด ได้ของดีครับพี่น้อง เล็บขาวครับ นี่ครับ โฟกัสว่ากล้องอะไร นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เออ นี่ เห็นป่ะครับ นี่ครับ กล้องคือเบลอนะบัดนี้ นี่ครับ นิ้วกลางขาวเล็บหนึ่งครับพี่น้อง เอาป้อมมาเร็ว เอาป้อมมา เอา ป้อมมา นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ เล็บกลางขาวครับพี่น้องเบิ้ง เด้อ นี่ครับ นี่ครับ นี่พี่น้อง นี่ นี่เล็บกลางขาวพี่น้อง นี่ เห็นไหมครับ เล็บกลางขาวพี่น้อง นี่ เอา แต้มแรกครับ เอาป้อมมา ผมขึ้นไว้หม่องเก่าเนี่ยครับพี่น้อง ของดีครับ ของดีครับ นิ้วกลางเล็บขาวครับพี่น้อง ป่าภูเขาสูงครับพี่น้อง ป่าเมืองกาญครับผม นี่ครับ ป่าเมืองกาญนะผม เอา แต้มแรกครับผม เสียงเขาอ่อน เดี๋ยว นี่ นี่เล็บขาวพี่น้อง เล็บขาว เล็บขาวครับ เล็บขาว รอบแรกเซียนโจ้ได้ครับ รอบนี้ผมได้ครับผม นี่เล็บขาวพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับนี่ เอา พี่น้อง รอลุ้นต่อไปครับ นี่ครับพี่น้อง บิ๊กป้อมไข่แล้วครับ น่าจะเป็นนกแม่นะครับพี่น้อง บ่สู้ครับ บิ๊กป้อมลงปีกครับ ครับ อยู่เทิงนี่ครับ บิ๊กป้อมลงปีกครับพี่น้องตอนนี้ เอาลูก ลงปีก เอาลูก เพื่อกระโดด เอา เบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวมีแอบกันครับ แล้วนี่เห็นผม เดี๋ยวถ้าเหยียบค่อยว่ากันครับ เหยียบผมไปถ่ายให้เบิ่งมาตอนเอาลง เอาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แต้มที่สองครับ นะครับ แต้มที่สองครับผม บิ๊กป้อมครับ ต้นเดียว 2 แต้มครับพี่น้อง บิ๊กป้อมจัดครับ ต้นเดียว 2 แต้มครับ เอา เดี๋ยวไปเอาลงครับพี่น้อง โอ้ วันนี้อยู่ตรงไกลเติบครับ นั่นเห็น ถ้ามันเห็นนั่น ค้นแล้วขึ้นเขารีบเลยครับนกแถวนี้ แต้มที่สองครับผม จะไปลงครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มที่สองครับ นี่ครับ แต้มที่สอง นี่ บิ๊กป้อมจัดครับ 2 แต้มแล้วครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเอาลงครับ เดี๋ยวผมเอาลงกันพี่น้อง เอา เป็นนกแมวพี่น้อง ตบเด็กครับผม บิ๊กป้อมตบเด็กครับ นี่ นี่บิ๊กป้อมตกเด็กครับ ตัวผู้ครับผม โอ้ นิ้วมือนิ้วตีนขึ้นใหญ่ตัวนะลูก นั่นนะ นี่ครับ แต่พอมันเข้ามาเพิ่นบ่สู้แล้วไหมครับพี่น้อง บิ๊กป้อมคูจอด จอด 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 ลงปีกเอา ตอด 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 ตุ้มหมดครับพี่น้อง เอา นี่ แต้มที่สองแล้วครับ แต้มที่สองแล้ว เอา เดี๋ยวปลดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งครับ เดี๋ยวผมปลดก่อน ตบเด็กครับ ตบเด็ก อันนี้ครับพี่น้อง แต้มที่สองครับผม ตบเด็กครับ เอา พร้อมแล้วครู เอาครูลูกเร็ว เร็ว แต้มที่สองครับผม เอา 2 แต้มแล้วครับ สวยๆ มีแต้มนี่นกเด็กหน่อยครับ แต่ว่าตัวผู้ครับผม แข้งขาเป็นตัวผู้ครับ ใหญ่ นี่ เอา แต้มที่สองครับผม ยังครับ จารย์ป้อง มันวะ ได้จากแต้มมื้อนี่
นี่รอบ รอบบ่าย
อ๋อ จารย์ป้องรอบบ่ายครับพี่น้อง
นอน นอน
<laughs> นี่ครับ นี่ครับ
ข้าวครับ
อาหารเสือครับ อาหารเสือ
กินแล้วครับหมอ
นี่อาหารเสือครับพี่น้อง เบอร์ถ้วยจานมานี่แหละนี่ครับ พักเที่ยงพี่น้อง ผมก็ 2 แต้มนะครับ ได้พูดละแต้ม 2 แต้ม นี่ หมานกว่าหมู่ครับ
ทานข้าว
นี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่
มาดิ มาไปลูก
เอาพี่น้อง กินข้าวกันครับ เดี๋ยวพักกินข้าวกัน กินข้าวกินน้ำกัน
เนี่ยอะไรเนี่ย อันเนี้ย โอ้ยอะไรก็ไม่รู้
เอ้า
ทุ่งอันเนี้ย พันเนี้ยตายเลย
มาวันมาแม่ กินข้าว ง่ายไหมครับพี่น้อง อันนี้เที่ยงแล้ว รอบเช้าไปหาเที่ยงครับ หมายนี่
เอาว่าบักเร็ว
ฮะ
เอาว่าบักเร็ว
ถึงรถดิ
แม่นบ่
เอาไปแล้ว
ลืมนกต่อตายเด้อ หมดครับ เอาออกหน้าไปแล้วครับผม หมายนี่ได้แต้มมาทั้งหมด 6 แต้มบ่ ได้ 6 แต้มครับหมายนี่
ตามหลังเขาอยู่สอง
รอบเช้าครับ
ตามหลังสายป่าอยู่ 2 แต้ม
สายป่าได้ 4 ครับ สายเมืองได้ 2
โอ้
ใส่หมอบ ใส่หมอบ
นี่ครับ เบิ่งเขาเฮ็ดหยังกัน
โอ้ โอ้ โอ้
ไปจอบเบิ่งนกว่ามันเป็นซุ่มเบิ่งหยังเขาน่ะ โอ้ แน่นอน <laughs> เอาง่ายหมายพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งหมายใหม่ครับ
ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวผมส่งคลิปให้
มันคือดกแต่ว่าขามต้น
ให้ได้แล้ว
โอ้ย ไว้ยาวๆเลย
เบิ่งวิวครับพี่น้อง พุ่นน่ะ อันนี้หุบเขาหยังเขาเอิ้นเนี่ย
เขาวังหัวควาย
ป๊าด พุ่นน่ะ
ก็อะไรเนี่ย
มื้อนี้
ของวังควาย
มื้อนี้มาเที่ยว มื้อนี้เที่ยว เที่ยวเรื่องเขาเนี่ยเนาะ พุ่นน่ะ
นี่ได้ภูเขาแท้จริง
นะ โอ้ย นะครับ ครับ ไปขามมาฟังอาม่าแล้วครับพี่น้อง นี่ ขามหน่วยเนี่ยเป็นพม่าแล้วนี่ ครับพี่น้องสำหรับค้อนบายครับ ค้อนบายบ่ได้แต้มของผมมื้อนี้นะครับเบิ่งครับ นี่พี่น้องเบิ่งนี่อุ้มนี่ เห็นป่ะ ครับกำลังกันอย่างกันพี่น้อง เห็นแต่หลังแวบๆนะครับ จอบนกครับพี่น้อง ครับใส่ทิวเขานะครับ ทิวเขาพี่น้องทิวเขา เบิ่งทิวเขาครับ นัดกัน5 โมงครับออกมารวมพลครับผม แต่ว่านี่บ่มีคลื่นโทรศัพท์ครับพี่น้อง เขามาในเขาว่ามีคลื่นโทรศัพท์ครับนี่เบิ่งครับมีแต่เขาครับพี่น้อง โอ้รอบข้างรอบยังมีแต่เขาครับพี่น้อง คลื่นโทรศัพท์ไม่มีนะครับถ่ายแต่คลิปอย่างเดียว โทรหากันก็บ่ได้พี่น้อง นะครับ นี่ข้ามเขาลูกนี่ก็แม่นประเทศพม่าพี่น้องนี่ ข้ามไปฝั่งผลก็แม่นพม่านะครับ นี่อยู่ฝั่งไทยอยู่ครับพี่น้อง ครับเขาเฮ็ดไร่ครับผมเขาขุดเขาเฮ็ดครับผม เห็นว่าเขาเฮ็ดน้ำตีนเขาพี่น้องเขาขุดเฮ็ดน้ำตีนเขาครับปลูกมันปลูกข้าวโพด น้ำตีนนะครับนกก็อยู่ในเลยครับ ช่วงนี้นกเขาฝูงครับพี่น้องต่อยากครับ มาแต่บ่สู่นกต่อพี่น้อง นี่ครับ นี่ไปล้อกันออกมาจากเขาครับ จากนั้นเอายางสอดออกมาจากเขาครับ นี่ครับ โอ้เบิ่งพี่น้องมีแต่เขาเด้พี่น้องสุดของลูกตาครับ มาครั้งหนึ่งเอา มานำเขาครับผม อยากรู้ครับเอานกต่อมาเบิ่งปลาเบิ่งเขาครับ ว่าที่ขันบ่ขันอยู่ครับของผมอ่ะ ทั้งดาวเรื่องทั้งบิ๊กป้อมครับสองตัวครับ ผมได้เฉลยสองตัวครับมื้อนี้พี่น้อง ผมได้2 แต้มครับเบิ่งบรรยากาศ นี่ บรรยากาศครับมาเที่ยวมากินข้าวปลาพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งภูเขา โอ้งามครับพี่น้องที่ภูเขางาม ในกล้องอาจบ่งามแต่ว่าเบิ่งของแท้งามครับพี่น้อง มันเป็นเขาขันบันไดครับ ก็ปลูกไร่ครับปลูกมันปลูกข้าวโพด โอ้ยเอาครับพี่น้องเดี๋ยว นำมาร่วมกัน เบิดได้ไทยอีกทีหนึงครับ ตอนขึ้นรถครับผม สำหรับตอนนี้ครับ ถ้ามีแต้มเพิ่มมาอีไทยเบิ่งไหมครับเพราะว่านกกับพันเอาลงครับผมกับพันเอาลงตอนนี้ อีกสองคนกับพันเอาลงครับ ยังลุ้นกันอยู่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องว่าอาจารย์โก้ครับ นี่อาจารย์โก้ครับ
ไม่ได้ทางเอาทางแล้ว
ออกมาจากเขาครับ <laughs> บ่ได้นกครับได้อันนี้มาพี่น้องนี่ โอ้ยอย่างงามเลยครับพี่น้องคนน่ะหัวน้ำครับ
มันห้อยอย่างนี้ดิถ้ามันห้อยมันเต็มหมดเลย
เออ โอ้อย่างงามอย่างงาม
กูเห็นนะก่อนขึ้นนกเอง
เห็นนะครับอย่างงามเลยพี่น้อง
แบ่งคนละคำละคำชื่นใจกลับบ้านได้
แล้วเอานี่เอาคอนนั้นไว้นะ จะไว้ทำคอนพะเนียดนก
มันคอนแห้ง
แห้งแห้งเลย
เออ กูจะพักก่อนนะ
นี่ครับ นี่นี่นี่ ของแท้ครับพี่น้อง ออกจากป่ามาแล้วครับ
รอตั้งนานมันหลุด
นี่
เหรอ
เออว่าทำไมนกมันไม่เข้าสู้หรือว่ามันเปลี่ยนข้าง
เนี่ย นี่ครับ โอ้อาจารย์โกะได้แนวมาสู้กินพี่น้องว่าได้นกเอา
ไงเลยครับ
นี่ครับ หางบักไงอยู่ถ้าพ่อหลายๆหางได้ยังได้น้ำหวานเป็นขวดวะ
วันเข้ามาเดียวหลุด
นี่พ่อหางเดียวครับผม เอ้า
หลุดจากอันนี้เลยเหรอ
เออ
นี่
กิ่งบ้ากิ่งเล็กกิ่งนี่ไง
น่า
โอ้โหเสียดายมากเลย
ตามกุกตบหลุดครับพี่น้อง
ลูกด้วยผมโยนต้นมันลงนะ
ครับ
เออ
ตามกุกเขาอย่างดีครับตบหลุดครับ นี่แหละครับเพราะว่าอันรูปมากกิลาบหายครับเขาว่า <laughs> พ่อผึ่งเอาผึ่งก้อนครับมันเลยเป็นไม่ได้นกครับพี่น้อง
เออพึ่งเอาทีล่างก้านนกพึ่งเอาพึ่ง
รูปมากลาบหายพี่น้องได้อย่างหนึ่งนั่นแหละคิดเจ้าสองอย่างทีเดียวก็อย่างนั้นแหละ นี่ครับ
ก้านนกด้วย
ไปแล้ววันนี้
สองตัวครับมื่อนี้ครับ
เห็นนะโอ้คักขนาด มาเที่ยวครับ มาเที่ยวเกือบขามไปประเทศพม่าพี่น้อง เอากลับฮอดรถค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ ครับพี่น้องบัดนี้ได้เวลากลับแล้วครับบัดนี้นี่เบิ่งสภาพหมายครับ นกยังขันกุ๊บที่เขาในเขาครับ แต่ว่ามันมาเหยียบ นี่ครับ นี่สายปลาเพิ่นครับนี่นี่ครับ สายปลาครับจานดามันกระมูครับผมนี่นี่เสียวิทย์นั่งลูกหัวรวยๆครับงงหลายมือนกว่าเหยียบจักตัวแล้ววะ
พูดละกบเลยนะ
นี่พี่น้องวันนี้ นี่จานปองได้แต้มครับมือนี่
วันนี้หนึ่งแต้มครับ
จานปองไข่แตกครับมือนี่ <laughs> อาจารย์ปองไข่แตกเลยเนี่ย
เกือบไม่รอด
นี่ครับทีมงานสายเมืองครับพี่น้องทีมงานสายเมืองมือนี่เก็บไปแต้มสี่แต้มสามแต้มเนาะ
สามแต้ม
เก็บไปสามแต้มมือนี่
แพ้สายป่าแต้มหนึ่ง
แพ้สายปลาแต้มหนึ่งครับพี่น้อง โอ้แพ้สายปลาไป นี่ครับจานโก้ครับบ่ได้
ได้ไงไม่รู้
บ่ได้นกครับ ได้แต่เผิงมาจะสู้งูกินครับเมื่อนี้นี่ได้เวลากลับแล้วครับบัดนี้เต็มท้ายรถคือเก่าบัดนี้
ต่อมาประมาณได้ไหมเราก็เที่ยวมา
เอานกเข้าไปใส่ตัวหนึงล่ะ
เอาชนนี่เลย
โจ้นกเข้าไปใส่โจ้
อยู่นี่เนาะครบแล้ว ตัวหนึงอยู่พุ่นได้ได้